ป้าสมรเปิดอัลบั้มเก่าเก็บด้วยมือสั่นเทา แสงแดดส่องลอดหน้าต่างเข้ามาจับภาพถ่ายสีซีดจาง ภาพหมู่ของชาวบ้านหนองน้ำแห้งในงานบุญประจำปีเมื่อ 30 ปีก่อน ทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใส ใบหน้าอิ่มเอิบด้วยความสุข แปลกนะ ป้าพึมพำเบาๆ สายตาจ้องเขม็งไปที่เด็กหญิงคนหนึ่งที่ยืนอยู่แถวหลังสุด เด็กหญิงในชุดผ้าถุงสีม่วงอ่อน ใบหน้าเรียวเล็ก ผมยาวประบ่า ดวงตาเศร้าหมอง ป้าสมรจำได้แม่นยำ วันนั้นไม่มีเด็กคนนี้ในงาน ความทรงจำค่อยๆฉายชัดขึ้น เหมือนฟิล์มเก่าที่เริ่มกรอบ วันนั้นเป็นงานบุญใหญ่ ทุกคนในหมู่บ้านมารวมตัวกันที่วัด มีการละเล่น การทำบุญเลี้ยงพระ และแน่นอน การถ่ายภาพหมู่เป็นที่ระลึก ป้าจำได้ว่านับจำนวนคนก่อนถ่ายแล้ว ถ่ายอีกเพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีใครตกหล่น แล้วเด็กคนนี้มาจากไหน ป้าหยิบแว่นสายตามาสวม มองภาพนั้นอีกครั้ง เด็กหญิงคนนั้นดูโดดเด่นออกมาอย่างประหลาด ทั้งๆที่ยืนอยู่แถวหลังสุด แต่กลับดึงดูดสายตาอย่างน่าประหลาด ราวกับว่าเธอต้องการจะบอกอะไรบางอย่าง คืนนั้นป้านอนไม่หลับ ภาพเด็กหญิงคนนั้นยังวนเวียนอยู่ในหัว ป้าลุกขึ้นมาเปิดอัลบั้มภาพอีกครั้ง คราวนี้ป้าสังเกตเห็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่ก่อนหน้านี้มองข้ามไป ชุดผ้าถุงของเด็กหญิงคนนั้นเก่าคร่ำคร่ากว่าชุดของคนอื่นๆ ผิวพรรณก็ซีดเซียว ดวงตาเศร้าสร้อย ราวกับแบกโลกทั้งใบไว้บนบ่า วันรุ่งขึ้น ป้าตัดสินใจไปหาลุงคำ ผู้เฒ่าที่อายุมากที่สุดในหมู่บ้าน ป้าเล่าเรื่องภาพถ่ายและเด็กหญิงปริศนาให้ลุงฟัง ลุงคำฟังอย่างตั้งใจ แล้วถอนหายใจออกมาเฮือกใหญ่ มีเรื่องเล่าว่า เมื่อก่อนมีเด็กหญิงคนหนึ่งจมน้ำตายในหนองน้ำนั้นแหละลูกหลาน ไม่มีใครพบศพของเธอ ป้าสมรรู้สึกขนลุกซู่ เรื่องราวที่ลุงคำเล่าคล้ายกับเรื่องเล่าผีพื้นบ้านที่ป้าเคยได้ยินเมื่อนานมาแล้ว แต่ไม่เคยคิดว่ามันจะเป็นเรื่องจริง ป้ากลับบ้านมามองภาพถ่ายอีกครั้ง คราวนี้ป้ารู้สึกถึงความเศร้าโศกที่แผ่ออกมาจากเด็กหญิงคนนั้น ป้ารู้สึกราวกับว่าเด็กหญิงคนนั้นต้องการความช่วยเหลือ ต้องการให้ใครสักคนรับรู้ถึงการมีอยู่ของเธอ ภาพถ่ายหมู่ที่มีคนเกินมาอาจไม่ใช่แค่ภาพถ่ายธรรมดา แต่มันอาจเป็นประตูเชื่อมโยงระหว่างโลกที่เรามองเห็น กับโลกที่เรามองไม่เห็นก็เป็นได้ แล้วเราจะทำอย่างไรกับคนที่เกินมาในชีวิตเรา เราจะมองข้ามหรือจะเปิดใจรับฟังเรื่องราวที่พวกเขาอยากจะบอก